สวัสดีครับ uutrader จาก UU School Trading ครับสูตรลับเทรดสั้นวันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการดึงข้อมูลจากตาราง Google Sheet นะครับเข้าไปที่ Meta Editor นะครับหรือ MT4 MT5 นะครับก็สามารถทำได้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับก็ ที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับก็ขอแนะนำนะครับโบกแวนเทรด FX นะครับ spread ต่ำนะครับกราฟเที่ยงตรงนะครับแล้วก็ถอนไวนะครับ เท่าที่ทดลองมาก็คือถอนภายใน 1 วันนะครับ แต่ข้อกำหนดก็ 1-3 วันนะครับก็ถ้าท่านใดยังไม่มีบัญชีเทรดก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ ได้เลยนะครับ บัญชี EA Builder นะครับถ้าใครยังไม่มีนะครับก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ EA Builder ใช้ฟรีนะครับใครมีอยู่แล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพระเอกของเราก็คือ Google Sheet นะครับหรือว่าตารางฐานข้อมูลนะครับเราจะ นำมาใช้ประกอบการเขียน Indicator ในวันนี้นะครับ วันนี้จะแนะนำวิธีการดึงก่อนนะครับส่วนในคลิปถัดๆไปนะครับก็อาจจะเป็นการประยุกต์ใช้งานนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ทุกท่าน ก็จะมีเอกสารชุดนี้นะครับใน Google Chrome เนี่ยก็จะมีบริการของ ชีตต่างๆสไลด์ก็มีนะครับ ให้เรามาที่ ไฟล์นะครับเปิดชีตขึ้นมานะครับถ้าใครไม่รู้ว่าจะเปิดมาจากตรงไหนนะครับก็ มาตรงนี้นะครับแล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับนี่จากนั้นเสร็จปุ๊บก็เลื่อนมานี่ หาคำว่าชีตนะครับนี่คลิกเข้าไปนะครับแบบนี้นะฮะ <coughs> เมื่อเปิดชีตมาแบบนี้นะครับก็จะมีว่างๆนะเราก็คลิกเลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อเลยนะครับผมก็จะ ตั้งชื่อ สักครู่หนึ่งนะคอมช้า test นะครับอันนี้ test A B C D E test A B C D test ไม่มา ใจเราเร็วกว่าคอมพิวเตอร์นะ test A B C D E อย่างนี้นะกด enter ไปทิ้ง จากนั้นเสร็จปุ๊บตรงนี้ก็ลองสร้างฐานข้อมูลเล่นๆดูนะครับ1 2 3 4 5มีฐานข้อมูลนี้มีอยู่5ตัวนะครับตรงนี้ก็จะเป็น key นะครับ key หรืออะไรก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับผมก็ อาจจะลองทำข้อมูลดูนะครับเป็นข้อมูลตัวเลขนะครับ ง่ายๆก่อนนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บตรงนี้ก็เป็น value นะครับ value 1ตรงนี้ก็เป็น value 2นะครับก็ว่าไปนะ3 4 5 ก็ได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น A อันนี้ก็เป็น B C D E นะครับข้อมูลผมเมคขึ้นมานะครับ A A B B C D D D นะครับแล้วก็ E E นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ตัวนี้ก็จะไฮเทคนิดนึงเอาอันนี้นะครับแล้วก็ มาต่อกับอันนี้ก็ได้จะได้เร็วนะครับ แล้วก็ลากเลยนะครับ นี่คือฐานข้อมูลนะครับ ข้างล่างสุดตรงนี้นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นคำว่า data ก็แล้วกันนะ เปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จะได้ง่ายหน่อยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เรามีฐานข้อมูลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสร้างสคริปต์กันนะครับ มาที่เครื่องมือครับ เครื่องมือนะครับ โปรแกรมแก้ไขสคริปต์ครับ คลิกเลยนะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บก็ตั้งชื่อนะฮะนี่โครงการไม่มีชื่อนะฮะเราก็ตั้งชื่อให้โครงการแล้ว test ก็ได้ test อะไรดีอ่ะทีนี้ก็ test app A B C D E ตั้งไปอย่างนี้เลยนะเปลี่ยนชื่อนะเรียบร้อยนะครับ test app A B C D E จากนั้นเสร็จปุ๊บเรากลับมาที่เอกสารของเราครับ ก็ มาที่สไลด์ที่ 5 นะครับ ก็จะมีสไลด์อยู่ตรงจะมีสคริปต์อยู่ชุดหนึ่งนะครับ ให้เรากด Ctrl A นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกขวานะครับ คัดลอกนะครับ แล้วก็กลับมาที่โปรแกรมสคริปต์ของเรานะครับ แล้วก็ลบตัวนี้ออกนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บก็คลิกขวานะครับ วางได้เลยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องแก้ไขนะครับ ตรงนี้ก็คือส่วนที่เป็น ID ของ Spreadsheet นี้นะครับ ไปเอาที่ไหนล่ะนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็กลับมาที่ ตรงนี้นะครับ ฐานข้อมูลที่เราสร้างนะครับ ตรงนี้นะฮะนี่ตั้งแต่ d slash เนี่ยแล้วก็ไล่ไปเลยนะนี่ copy เลยนะครับ คลิกขวานะครับ คัดลอกนะครับ แล้วก็กลับมาที่โปรแกรมแก้ไขสคริปต์นะครับ แล้วก็เอามาใส่ตรงฟันหนูเนี่ยนะครับ ลบอันนี้ออกไปก่อนก็ได้ถ้ากลัวจะผิดนะครับ เราก็คลิกขวานะครับ แล้วก็วาง เรียบร้อยนะครับ อธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับเผื่อมีเพื่อนๆเทรดเดอร์ได้เอาไปประยุกต์ใช้งานนะครับ ในการร้องขอ Data นะครับ ผมได้ส่งตัวพารามิเตอร์มา ที่ฟังก์ชัน doGet กับ doPost นะครับสองอันนี้ ไม่ว่าจะ get หรือจะ post นะครับ ก็จะได้คำตอบเหมือนกันนะครับ พารามิเตอร์ที่ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมก็จะส่งคำว่า data sheet มานะครับ ก็คือชื่อของชีตนั่นเองนะครับ อันที่2นะครับก็คือ key key ก็คือส่วนที่เป็นข้อมูลที่เราต้องการหานะครับคอลัมน์ อันนี้นะคอลัมน์ก็คือส่วนที่เราจะส่งข้อมูลกลับไปนะครับ ส่วนที่เราจะส่งข้อมูลกลับไปเป็นคอลัมน์ที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะมี3พารามิเตอร์นะครับที่ส่งเข้ามาที่แอปเว็บของเรานะครับ ไปต่อนะครับ บรรทัดถัดมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ ID ที่ว่าเมื่อกี้นะครับ ID ของฐานข้อมูลนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับ 2 2,2 คืออะไรนะครับ2,2 นะครับก็คือตรงนี้นะครับนี่ ให้เราจะหาข้อมูลตั้งแต่ row 2นะครับกับคอลัมน์ที่2เนี่ยลากยาวไปจนสุด Data ที่มีนะครับ โดยใช้คำสั่งตัวนี้นะครับนี่ get last row กับ get last row กับ get last column นะครับจากนั้นเสร็จปุ๊บก็ display value นะครับก็คือคืนค่าที่โชว์อยู่ กลับมาให้เรานะครับ ตรงนี้นะจากนั้นเสร็จปุ๊บก็ for loop นะครับตรงนี้ for loop หาอะไรนะครับ for loop นะครับ for loop หา key ตรงนี้นะนี่ถ้าเกิดว่ามันใช่นะครับกับพารามิเตอร์ที่เราส่งเข้าไปใน fweb เนี่ยถ้าตรงนะครับ ก็ให้คืนค่ามาด้วยตัวแปร result ตรงนี้นะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็เอาตัวแปร result นี้คืนนะครับ ส่งกลับมาที่ฟังก์ชันตัว search ตรงนี้นะนี่ เป็นอะไรเป็น text นะก็จะมี JSON มี text แล้วก็มี HTML นะครับ ประมาณนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดขออภัยด้วยนะ ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอให้ส่งอะไรกลับไปก็คือให้ส่งคำว่า no data กลับไปนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บให้เราเซฟครับ บันทึกโครงการเซฟเลยนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บก็มาตรงนี้นะครับ การทำให้ใช้งานได้นะครับ คลิกครับ แล้วก็การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ คลิกครับ รอสักครู่หนึ่ง มาที่ เลือกประเภทนะครับ ตรงนี้นะครับนี่เปิดใช้ประเภทการทำงานนะครับ ตรงนี้นะ เปิดใช้ประเภทการทำให้ใช้งานได้ คลิกเลยครับ เรา คลิกที่เว็บแอปครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บตรงนี้ก็มาคลิกที่ ทุกคนนะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บก็ คลิกเลยครับ การทำให้ใช้งานได้ คลิกเลยครับ รอสักครู่หนึ่ง รอสักครู่หนึ่งนะตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของความเร็วอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของสเปคคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ให้สิทธิ์เข้าถึงคลิกเลยครับ เลือกอีเมลครับ มาที่ขั้นสูงนะครับ มาที่ไปที่ test ตรงนี้ก็คือไม่ปลอดภัยตรงนี้นะคลิกเลยนะ ตรงนี้จะเป็นชื่อ spreadsheet ที่เรา สร้างฐานข้อมูลไว้นะครับ คลิกเลยครับ อนุญาตครับ โอเคนะครับ ตอนนี้จบกระบวนการของการสร้างสคริปต์นะครับ เราก็คัดลอกนะครับ หรือเราก็เก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะย้ายหน้านี้มาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ถัดไปนะครับ ให้เรากลับมาที่เอกสารของเรานะครับ ผมใช้ MT4 นะครับ ก็จะใช้ library ของ MT4 นะครับ ใครใช้ MT5 ก็เลือก library ของ MT5 นะครับ โฟลเดอร์นะครับ มีมาให้เรียบร้อยนะครับ โฟลเดอร์นี้นะครับ MT45 Gsheet นะครับ เดี๋ยวผมคลิกครับ ใครใช้ MT4 และ MT4 นะครับ ใครใช้ MT5 และ MT5 นะครับคำสั่งเขียนเหมือนกันนะฮะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ดับเบิลคลิกครับ คลิกขวานะครับ Copy นะครับ แล้วก็ปิดหน้านี้ไปนะครับ กลับมาที่ MT4 ครับ มาที่ไฟล์นะครับ Open Data Folder ครับ มาที่ MQL4 ครับ คลิกขวาว่างๆนะครับ แล้วก็วางนะครับผมมีอยู่แล้วก็ขึ้นเตือนว่ามีอยู่แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บก็ปิดหน้านี้ไปนะครับ จากนั้นเปิด Meta Editor ขึ้นมานะครับ เราก็มาที่ New นะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บก็ใครใช้ EA จะเขียน EA ก็มาที่ Expert Advisor นะครับ ใครเขียน Indicator ก็มาที่ Custom Indicator นะครับ ผมมาที่ Custom Indicator ครับ กด Next ครับ จากนั้นตั้งชื่อครับ Test แล้วแต่ตั้งนะฮะ แล้วแต่ว่าใครอยากจะตั้งว่าอะไรก็ ผมก็ Test GoogleSheet นะครับ เอาง่ายๆก่อน 3 GoogleSheet 3 นะครับ Next เข้าไปนะครับ Next นะครับ Finish นะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บกลับมาที่เอกสารครับ มา Copy เอาชุดคำสั่งไปนะครับ นี่ Copy เลยนะครับ คลิกขวา คัดลอกครับ กลับมาที่ Meta Editor ครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บก็หาที่ว่างๆ ตรงนี้นะครับหลังจากตรง Property เนี่ย Ctrl V ครับลอง Compile ไปทีโอเค ไม่เกิดปัญหาแปลว่าถูกต้องนะครับ ให้มาทดลองดึงข้อมูลโดยใช้ฟังก์ชัน onInit นะครับ ตรงนี้นะเราก็ string นะครับ string s data s data นะครับ เท่ากับนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น GoogleSheet Google Sheet Download นะครับ Control C มานะครับ Control V นะครับ แล้วก็อย่างนี้ไว้นะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเป็น URL เราก็ copy เลยนะ URL วางเลยนะ data sheet Ctrl C มาเลยครับ key Ctrl C นะครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับ แล้วก็ column นะครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับตกไปตัว ทีนี้ตรงนี้เราก็สร้างตัว string ขึ้นมานะครับ ตัวแปรขึ้นมารับค่าหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็ฟันหนูไว้อย่างนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น extern extern นะครับ extern data sheet นะครับ string data sheet เท่ากับนะครับวางไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ copy เลยนะครับ copy ทีนึงตรงนี้ก็จะเป็นkey นะครับ copy key มานะครับ copy column มานะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะปริ้นออกทางหน้าจอนะครับ comment จะใช้ comment นะครับ comment ปุ๊บอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น data form เราทดสอบก่อนนะ GoogleSheet colon ว่างไว้นะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บตัวนี้ก็จะเป็น s data Ctrl C มานะครับ หรือใครอยากจะออกไปทาง print ก็ได้print ก็ได้ copy มาแล้วก็ Ctrl V นะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็น print เรียบร้อยนะครับ ได้ข้อมูลเหมือนกัน โอเคนะครับ ทีนี้เราไปเอา URL มานะครับดูวิธีการนะครับ กลับมาที่ตัว App Script ที่เราได้ทำไว้นะครับ คัดลอกครับตรงนี้นะครับ คัดลอกเลยนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ หรือคัดลอกไว้ยังไม่เสร็จสิ้นก็ได้นะครับ เผื่อเราพลาดนะครับ เราก็มาใส่ตรงนี้ครับ Ctrl V นะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บกลับไปที่ฐานข้อมูลนะครับ ฐานข้อมูล ABC เราเนี่ย ABCDE เนี่ย เราจะลองหาคำว่า 1 2 3 4 ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็คืน value 1 มานะครับ ตรงนี้ก็คือ data ก็คือ 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็คอลัมน์ที่ 3 นะครับ 1 2 3 คอลัมน์นี้นะ A 1 B 2 C 3 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็กลับมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ลืมไปตัวนะฮะตกไปตัวขอไป Data Sheet นะครับ ชื่อของ Data นะครับ ก็คือ Data 1 นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็พิมพ์เลยนะ Data 1 หาอะไร 1 2 3 4 นะครับ คอลัมน์ที่เท่าไรคอลัมน์ที่ 3 นะครับ compile ดู ไม่ error นะครับ แปลว่าถูกต้องนะครับ ไปต่อนะครับ ย้อนกลับมาที่ตัว MT4 ของเรานะครับ หน้าชาร์ตแล้วก็ test Google 3 อยู่นี่ลากใส่นะครับปึ๊บอย่างนี้นะนี่ รอสักครู่หนึ่งมาแล้วนะครับ data from Google Sheet มันเล็กไปเราอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เราก็มาที่ Terminal นะครับ หรือ Ctrl C แล้วก็มาที่คำว่า Expert นะนี่ ข้อมูลของเราก็จะ print ออกมาโชว์ตรงนี้ด้วยนะครับ หรือใครอยากจะเอามาโชว์แบบ ฟังก์ชันใหญ่ๆก็ได้เดี๋ยวผมทำให้ดูรวดเดียวเลยนะ เราลองเปลี่ยนดูข้อมูลนะครับ กลับมาที่ Indicator List นะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บก็กลับมาที่ Test Google แล้วก็ Input นะฮะเราลองเปลี่ยนใหม่นะครับเราลองเปลี่ยนเป็นคอลัมน์ที่ 4 ดูนะครับ ว่าจะได้อะไรมา คอลัมน์ที่ 4 ก็ได้ CC มาเราลองดูนะครับ เราลองเล่นดูนะครับนี่ เปลี่ยนเป็นคอลัมน์ที่ 5 นะครับ ก็จะได้ C มา 3 ตัว นี่ C 3 ตัวนะครับด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็ C 3 ตัวเหมือนกันนะครับ รู้ได้อย่างไรก็คือนี่คอลัมน์ที่ 4 นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ใครจะเอาไปล็อก EA ก็ได้นะครับ หรือจะเอาไป หาแนวรับแนวต้านด้วย GoogleSheet ใน Time Frame Week ก่อนก็ได้นะครับ จากนั้นเสร็จปุ๊บก็คืนค่ากลับมาเป็นตัวเลขก็ได้นะครับ ทีนี้ มันจะเล็กไปไหมล่ะ มันเล็กไปนะครับ เรามองไม่เห็นถ้าเกิดว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรนะครับ เราก็ใช้ฟังก์ชันนะครับของตัว text ฟังก์ชัน label นะครับ label Google Sheet 1 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่ ฟังก์ชัน my label เนี่ยเรา copy เลยนะ Ctrl C นะครับ เราก็วางไว้บนสุดเลยก็ได้นะครับ Ctrl V นะครับจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็เรียกใช้เลยนะครับนี่ my function เอาไว้ตรงนี้แหละนี่ ขออภัยนะ เรา copy ตรงนี้ดีกว่านะนี่ มีตัวอย่างการเขียนแล้ว ก็วางเลยนะตรงนี้สีอะไรเราลองเปลี่ยนเป็นสีโกดูโกคือสีทองนะ แล้วตรงนี้เราเปลี่ยนสักจาก x สัก10นะครับตรงนี้ก็สัก50ก็ได้นะครับ ฟอนต์เป็น Tahoma ข้อความที่เราจะ ให้เขาแสดงคืออะไรเราก็ data from GoogleSheet copy เลยทั้งแถบนี้นะครับ Ctrl C มานะครับแล้วก็วางไว้ตรงนี้นะครับจากนั้นเสร็จปุ๊บ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นบวก เอาวงเล็บตรงนี้ออกนะครับแล้วก็เอาตรงนี้ออก ถูกต้องหรือยังถูกต้องแล้วนะครับ compile เรียบร้อยนะครับถูกต้องแล้วนะฮะตอนนี้จะมีคำว่า data from GoogleSheet แล้วก็ขึ้นมาโชว์นะครับนี่ data from GoogleSheet นะครับ CCC นะฮะแล้วลองเปลี่ยนดูนะครับ เปลี่ยนเป็น3ดูนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่เราก็จะได้ข้อมูลมาแสดงแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่จะทำฐานข้อมูลจาก GoogleSheet มานะครับเราไม่จำเป็นจะต้องไปสร้างหรือเรายังไม่ต้องลงทุนในเรื่องของเซิร์ฟเวอร์นะครับระบบใหญ่ เราก็ใช้ Data ฐานข้อมูลเล็กๆก่อนนะครับจาก GoogleSheet เอามาประยุกต์ใช้งานก่อนได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ